สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นางน้อยชาแนลขอสวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ครอบครัวนางน้อยสิพาพี่น้องมาดูคุณยาย พาคุณยายผู้ดีได้ข้าวโพด หรือบ้านนางน้อยเอิ้นหมากสาลีเด้อค่ะ มา ได้มาเยอะเหมือนกันค่ะพี่น้อง อยู่หมู่บ้านในโรงเรียนปลูกค่ะ เขาก็สิมาแกะเอาแต่เปลือกมันหรือกาบมันพี่น้องเอ้ย อันนี้สิทำห่อกาบหมากสาลีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำเด้อค่ะ ห่อกาบหมากสาลี ห่อกาบข้าวโพดนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ที่นางน้อยซื้อมา 50 บาทค่ะ ก็ถือว่าได้หลายค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ผสมกับข้าวก่ำนี่แหละค่ะ มันสิเป็นสีดำสีเหลืองนี่แหละค่ะ แต่รู้สึกว่ามันอยากค่อนข้างไม่อ่อนค่ะพี่น้อง เพิ่นเก็บไว้ให้นางน้อยก่อนมันก็เลยอยากแก่ๆจักหน่อย คุณยายเพิ่นก็มาเลือกค่ะ เลือกใบงามๆค่ะ เอากาบมันเนี่ย เปลือกมันนี่ เปลือกข้าวโพดนี่ค่ะ ก็มาเลือกไว้ ความจริงนางน้อยก็บอกคุณยายว่า คุณยายทำข้าวเหนียวก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดข้าวก่ำค่ะ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำใหม่เลยค่ะ จากคลิปที่แล้วที่นางน้อยทำข้าวเหนียวดำ นางน้อยซื้อมา 2 กิโล ก็เหลือให้คุณยายเพิ่นมาหม่า สิเฮ็ดนำมื้อนี้นำค่ะ แต่บ่ได้หม่าหลายพี่น้อง ประมาณครึ่งโลค่ะ แล้วก็ผสมข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวขาวอีกจักหน่อยค่ะ มันจะได้นิ่ม ก็หม่าหนึ่งคืนบ่ได้พี่น้องเอ้ย จึงได้มาเฮ็ด คุณซื้อเช้ามาคุณยายเพิ่นก็มาขูดมะพร้าวแล้วค่ะ เตรียมมะพร้าว มะพร้าวก็จะเป็นแบบผู้ดีขูดค่ะ เขาเรียกว่าทึนทึกก็ไม่ใช่ค่ะ อ่อนกว่าทึนทึกนิดนึง เป็นเมิดซุอย่างเลยแม่นางน้อย แล้วก็อันนี้ แล้วก็มาขูดค่ะ ใส่กระต่ายได้ค่ะ ขูด ขูดเอาสิปนเข้าไป คุณยายจัดการเองเลยค่ะ ลาวให้นางน้อยขูด นางน้อยว่า โอ๊ย บ่ขูดละยายเอ้ย เฮ็ดเมิดแม่นางน้อยค่ะ พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อันนี้บอกตรงเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่นางน้อยเฮ็ด นางน้อยก็เบิ่งในยูทูบนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งสูตรเบิ่งหยัง แต่มันบ่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ ถ้าเฮาอยากให้มันหวานมันมันก็ใส่เพิ่มน้ำตาลกะทิมะพร้าวเข้าไป อันนี้เฮาลงตำเด้อค่ะ ตำในครกข้าวที่เฮาหม่าไว้นี่ แล้วก็ลงตำแล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าเทลงหมดเลยยายเอ้ย เทลงหมดนี่ แล้วจั่งตำ ตำเทื่อเดียว ตำก็ให้มันละเอียดสักหน่อยค่ะ ก็บ่ถึงกับว่าละเอียดมาก มันเลงลงไปแล้วค่ะ ตำใส่ครกเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ล้างดีๆ แล้วมาก็มาตำ บางคนก็จะใช้ข้าวเหนียวธรรมดา ข้าวเหนียวสานเฮานี่ล่ะค่ะ มา บ่ได้ผสมแป้งผสมหยังดอกค่ะ สูตรนี่ เป็นสูตรที่บ่ได้ผสมแป้ง ตำเอาจนมันละเอียดพู้นล่ะค่ะ นี่คุณยายเพิ่นก็ฝานมักสาลีลงแล้วค่ะ ปาด ปาดลงซอยลงแล้วค่ะ ใส่ครกแล้วก็สิมาได้มาตำรวมกันแล้วค่ะบัดนี้ คุณยาย นางน้อยถามว่ายายสิตำหมดบ่ ละบอกตำหมดเลย เอาหมดเลยทั้งหกฟักนั่นแหละค่ะ เฮ็ดกินเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดขาย ห่อก็อาจสิไม่สวยนะคะ เพราะเราทำกินและเป็นครั้งแรก มันเป็นเหมือนกิจกรรมในครอบครัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกิน อยากกินหยังก็เฮ็ดกินค่ะ ครอบครัวนางน้อยสิเป็นแนวนี้ล่ะ นางน้อยบอกให้คุณยายเอาให้มันหมด แล้วก็ตำล่ะพี่น้องบัดนี้ ตำรวมลงไปกับข้าวนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอาเมือกมะพร้าวที่เฮาขูดนี่ลงมาตำค่ะ ก็ได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ได้น้อยเด้นี่ ถือว่าเยอะ คุณตาก็มาตำซอย ปรุงด้วยเกลือค่ะพี่น้อง ของหวานทุกอย่างนี่ต้องตัดเกลือ เกลือนี่ประมาณ 1 ช้อนเลยล่ะค่ะ ใส่ลงไป เกลือ น้ำตาล ทรายแดงค่ะ ประมาณครึ่งโลค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อยากได้หวานมันส่ำใดใส่เข้าไปค่ะ กะทินี่ประมาณ 250 ml ค่ะพี่น้อง เพราะนางน้อยซื้อมา 500 ml คุณยายใส่ครึ่งหนึ่ง ประมาณ 250 ml กะว่าหวานว่ามันหั่นล่ะค่ะ นางน้อยก็มีการชิมนำเด้อค่ะ บัดนี้ก็มาถ่ายเทภาชนะค่ะ เพราะว่าหลังจากเราอันนั้นแล้วใส่เครื่องลงไปทุกอย่างแล้ว เพราะว่ามันแคบ คุณตาเว้า เอาใส่กะละมังค่ะ แล้วเราสิมาคนอีกรอบในกะละมังนะคะ บางคนเขาจะใส่แบบนวดฟักทอง ตำฟักทองลงไปผสมด้วย เพื่อให้เนื้อแป้งข้าวมันนี่สีเหลือง แต่มื้อนี้นางน้อยใส่เป็นข้าวดำแล้ว ตักออกมาใส่กะละมังไว้แล้วค่ะ ถามว่าใช้เวลานานไหม ก็นาน นานพอประมาณนึงค่ะพี่น้อง บ่ได้อันนั้นหลาย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้มันเข้ากันดีๆ ก่อนค่ะ คุณยายก็สิเตรียมกาบมักสลีกาบข้าวโพดไว้แล้วค่ะ น้อยนี่ยังห่อบ่เป็น บางคนเขาห่อเก่งๆนี่เขาห่อเร็วขนาดใดค่ะพี่น้อง คุณยายแล้วก็หยิบอันเศษขนมันออก มาขั้นตอนการห่อค่ะ คุณยายเพิ่นก็เริ่มก่อน บางคนเขาห่อเขาสิแบบไม่ปิดหัว ปิดแต่ท้ายแล้วก็จะชันลง เท่าที่นางน้อยเห็นนะคะ เห็นใน YouTube ที่ช่องเพิ่นทำ อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณยายและนางน้อยค่ะ บอกยายว่าเอาไม้จิ้มฟันมากัดไว้ บ่งามค่ะ ห่อกินบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ขอให้ข้างในมันอร่อยหวานมันก็พอ นั่งห่อกับยายใช้เวลานานกว่าสิแล้ว มันก็เอาไม้จิ้มฟันมาขัดกัดมันแล้วค่ะ ให้มันอยู่ มีทั้งห่ออ้วนห่อน้อยห่อใหญ่ สลับกันไปปนเปกันไปค่ะพี่น้อง คุยกัน มีการคำเว้าคำจากันตลอดที่อันนั้นเลยค่ะ คุณยายก็นั่งเฮ็ดอยู่ ได้หลายแล้วค่ะ ทีนี้ยายเราบอกคุณตาว่าไปตัดใบตองมาไปห่อใส่ใบตองก็ได้แล้วว่าแม่นค่ะ บางอันนั้นเขาก็ใส่ใบตอง แต่อยากให้ได้ฟีลมันจริงๆ มันก็ต้องใส่เปลือกหรือกาบมันนี่แหละค่ะพี่น้อง คุณยายเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็บอกนางน้อยห่อแม่ห่อแม่ห่อซอยกันนางน้อยฮือได้บ่ห่อบ่ห่อมันก็เริ่มอันนั้นอยู่ตู่แล้วเพิ่นก็ห่อแบบมกๆเอา กัดคือใบตองนี่ก็มีค่ะ ห่อน้อยๆ แล้วทำเป็นห่อมกเอา ทีนี้เพิ่นก็ให้คุณตาไปเอาใบตองมาแล้วค่ะ เพื่อสิมาทำเป็นห่อๆมันบ่พอมันห่อยากเพิ่นว่ากาบมักสลีนี่ แล้วคุณยายเพิ่นก็ไปเอาใบตองมาแล้วค่ะ มันก็สิเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ห่อใบตองพร้อม นั่นเห็นบ่คะ ห่อใบตอง ก็นึ่งได้ค่ะ มันบ่ได้อันยาก ห่อใบตองนี่มันสิห่อง่าย แต่ห่อกาบหมากข้าวโพดนี่แล้วแต่คนถนัดเด้อค่ะ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดงามงามค่ะพี่น้อง ก็ได้หนึ่งซึ้งพอดีล่ะค่ะ พอห่อแล้วก็ได้ บัดนี้มันแล้ว แล้วเฮาก็สิได้ทำการเอาไปนึ่งละพี่น้องเอ้ย นี่เตรียมโตแล้ว เตรียมนึ่งแล้วค่ะ วันนี้เรานึ่งเตาถ่าน ใส่ซึ้งที่เก่าที่เดิมของเฮา รอมันสุกเด้อค่ะ บัดนี้สิมาเปิดชิมให้ดู สุกแล้วค่ะพี่น้อง หอมเลยค่ะ หอมธรรมชาติของเปลือกข้าวโพดหอมมากเลยค่ะ ตัวที่ใส่ใบตองก็น่ากินมาก แต่บัดนี้นางน้อยสิมาแกะให้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันก็โอเคค่ะ ใช่เลยค่ะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ หวานมัน สุดยอด เหนียวด้วยค่ะ เหนียวธรรมชาติจากข้าว หวานมัน หอม มาเด้อค่ะเด้อ ครั้งแรกของครอบครัวนางน้อยเด้อค่ะที่เฮ็ดนี่ มาชิมด้วยกันค่ะ นางน้อยกินครั้งเดียวหมดประมาณสามสี่อันพี่น้องเอ้ย อิ่มอย่างคักเลย มาเด้อค่ะ ทั้งหวานทั้งมัน มากินด้วยกันค่ะ